สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอุ้ยตาทั้งตาทั้งเสียงนะครับ พากันเป็นหวัดแล้วครับ กะ เป็นจั่งใดกัน นะครับพี่น้อง กับผลงานเพลง ผมว่าตอนเนี้ย ยอดวิวมันเป็น มันช้า นะครับคิดเหมือนผมไหมครับ ยอดวิวเอ๊ะแรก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 ๆพุ่งขึ้นมานะครับพุ่งปี๊ดขึ้นมาเลย นะครับ พอพุ่งปี๊ดขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยหลังจากเที่ยงมาเนี่ย นะครับ ที่แรกพอไปพอไปถึงแตะประมาณ สองแสนสอง สองแสนสาม เนี่ย นะครับ มันเริ่มนิ่งอะนิ่งขึ้นมาก็ขึ้นช้าแล้วบัดนี้เอ๊ะเราก็เลยว่า ผมก็มาเบิ่งว่าเฮ้ย นั่งวิเคราะห์เบิ่ง ฟังไปนำนะครับแล้วก็วิเคราะห์ไปนำนะครับกับเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์ก็เปิดลั่นกับบอสโจเปิดดังกากากคับห้องโลดนะครับคือปั่นไปนำเปิดฟังลั่นไปนำ บัดนี้เอ๊ะ ยอดวิวมันเป็นหยังคือคือขึ้นช้า ถ้าเทียบจากช่วงแรกๆ คนชมสดเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น ชมสดวิดีโอพรีเมียม นะครับ ชมสดอะนะระหว่างชมสด ผมก็เลยวิเคราะห์ดอกแรกว่า ช่วงที่ชมสดเนี่ยเพราะเป็นเวลาเก้าโมงเนาะ และเป็นวันจันทร์ที่พี่น้องเฮ็ดงาน นะครับมันมันไม่ผิดนะครับที่ปล่อยเพลงวันจันทร์นะครับถ้าปล่อยวันเสาร์ นะครับหรือว่าวันอาทิตย์เป็นวันหยุด นะครับ ส่วนใหญ่ นะครับ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือเป็นวันหยุดเนี่ย คนเพิ่นสิไปเที่ยวไปเขาเรียกว่าไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับไปพักผ่อนนะครับมันจะไม่เหมือนวันธรรมดาคือลองผิดลองถูกทำผิดทำถูกทำแล้วก็วิเคราะห์กันมาตลอด นะครับเสาร์อาทิตย์ นะครับให้พี่น้องพักผ่อนกันนะครับหลายผู้หลายคนเพิ่นพักผ่อน นะครับเพราะว่าเพลง ซุมื้อนี้ปล่อยคลิปเนาะปล่อยเพลงจั่งซี้ ก็ต้องการให้บั้งแรกเลยนะครับ ดอกแรกเลยนี่พุ่งพูดกันไปก่อน นะครับให้ไปอยู่สูงๆก่อนนะครับให้แห้งก่อนเลยดอกแรกนะครับเนี่ยคือตอนเนี้ยนะครับ ดอกแรกแห้ง ชมสดๆ หนึ่งหมื่น นะครับอ่าแล้วหลังเที่ยงมาเอ๊ะ คือขึ้นช้าแท้ นะครับก็เลยว่าเฮ้ยหรือพี่น้องเพิ่น เฮ็ดงานบ่ <coughs> ตอนบ่าย อ่า ตอนบ่ายเพิ่นเฮ็ดงานบ่น้อ ยอดวิวก็ขึ้นช้า เนี่ย นี่ก็ได้แค่วิเคราะห์ นะครับนี่ก็ได้แค่วิเคราะห์ นะครับฉะนั้นมานี่ ก็เลยว่าเอ๊ะสิมาถามเบิ่งหรือพี่น้องคิดเห็นจังไดเพราะอะไร นะครับเพราะอะไรหลังจากเที่ยงมาในยอดวิวมันทำไมโซโล่ตอนนี้เก้ามาแรงนะครับ เก้าเพลงมาแรงนะครับ YouTube Thailand นะเก้ามาแรงในหมวดเพลง บางคนบางท่านเพิ่นสิงงเพิ่นสิถามว่าเอ๊ะ ติดมาแรงไวในหมวดเพลงเนี่ยไวอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะ เพลงเนี่ยหรือคลิปในหมวดเพลงเนี่ยมันน้อย นะครับ อ่ามันน้อยระบบการจัดเรียงเนี่ย มันจึงไวเสร็จไว นะครับ YouTube ทั่วโลกไม่ว่าประเทศไหนก็ตามเขาจะจัดแถบ มาแรงเนี่ยวิดีโอในหมวดมาแรงเขาจะเรียกวิดีโอนะครับ วิดีโอในหมวดมาแรงเนี่ย เขาจะจัดทุกทุกสิบห้านาที นะครับ ปล่อยปล่อยปุ๊บนี่เจ้าก็มีติดมีโอกาสติดมาแรงแต่ด้วยระบบนะครับมันก็เลยช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไวที่สุดก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงก็ สี่รอบใช่ไหมล่ะสิบห้านาทีสิบห้านาทีสิบห้านาที นะครับสี่เทือนะครับจะครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นสิบห้านาทีเนี่ย พอขึ้นปุ๊บอีกสิบห้านาทีเรามาลุ้นว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่แล้วก็ปั่นรอใช่ไหมสิบห้านาทีปุ๊บเท่ากับปั่นรอปั่นรอแล้วก็รออีกสิบห้านาทีมาลุ้นกัน หมวดเพลงมันจะขึ้นไวมันจะปรากฏให้เห็นไวนะครับหมวดทั่วไปเนี่ยมันจะห้าชั่วโมงเป็นต้นไปส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันจะห้าชั่วโมงเป็นต้นไป นะครับห้าชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยก็หกชั่วโมงกับแมนเด้นะครับและที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกชั่วโมงห้าชั่วโมงล่าสุดของอีหลาเนี่ยหนึ่งมาแรงภายในห้าชั่วโมงนะครับ ของน้องอิงนะครับหนึ่งมาแรงภายในห้าชั่วโมง นะครับฉะนั้น นะ ประมาณบ่ายสาม นะครับเฮาปล่อยเพลงเก้าโมงก็ประมาณบ่ายสาม ใกล้จะถึงบ่ายสามหรือนะครับเริ่มจากบ่ายสามไปบวกลบเอาประมาณสามสิบนาทีเฮากับปั่นไปเบิ่งกับมาลุ้นเบิ่งน้ำบัดนี้เบิ่งใต้ข้างล่าง นะครับตรงอ่าก่อน คำอธิบายวิดีโออ่ะนะครับมันจะขึ้นบอก นะครับผมคิดว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรง หนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไป แต่หนึ่งมาแรงในหมวดเพลง นะครับ ถือว่าหินที่สุด นะครับสิบวัน ถ้าจำไม่ผิดร้อยกว่าล้านวิวใช่ไหมครับแต่ผมจำผิดผมขอโทษตอนนี้ยืนหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงเนี่ย นะครับ YouTube Thailand เนี่ย ร้อยกว่าล้านวิวใช่ไหมครับ ร้อยยี่สิบกว่าบ่แต่ผมจำว่าผิดนะแต่ผมจำผิดก็ขอโทษขออภัย นะครับมันมันก็ถือว่าหินนะครับหินมากๆนะครับแต่ทำยังไงเราถึงจะขึ้นได้ นะครับทำยังไงเราถึงจะขึ้นได้ นะฮะ ที่ผมเอาเนี่ย มันก็คือนะครับข้อมูลที่อ้างอิงจาก นะครับ คำอธิบาย นะครับผมได้สอบถามจาก เจ้าหน้าที่นะครับของทาง YouTube กัน นะครับ อ่า ก็คือ คอมเมนต์ การแชร์ การดู ที่ไว ที่เยอะ ในระยะเวลาอันสั้น ในระยะเวลาอันน้อย และปัจจุบัน เขาจะอ้างอิงปัจจุบัน คลิปไหนปัจจุบันปุ๊บเขาจะตั้งแท่นไว้ก่อน นะครับ แล้วเขาสิเอามาคล้ายๆว่าเอาง่ายๆเนาะภาษาเขาเขาสิเอามาแข่งกันคือหนึ่ง นะครับ อันใดวิวหลายภายในระยะเวลาที่สั้นแล้วก็ไว นะครับสองอันใดคอมเมนต์หลายภายในระยะเวลาที่สั้น แล้วก็ไวเหมือนกัน ฉะนั้นคอมเมนต์การเบิงการแชร์สำคัญที่สุด นะครับ เพื่อที่จะ boost ขึ้นไป นะครับ อ่า boost ขึ้นไปในหมวดเพลง หมวดเพลงนี่มันสามารถไหลขึ้นไปเรื่อยๆหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ได้หมดนะครับ แต่ หมวดทั่วไป มันอยู่ไม่นาน แต่ถ้าขึ้นหมวดทั่วไปได้นะครับ ถือว่าสุดยอด เพราะหมวดทั่วไปมีคลิปวิดีโอเยอะมาก นะครับ นี่คือการวิเคราะห์แบบเจาะลึกเลยนะครับอของผมเองนะครับ เพราะผมก็ทำบริษัทอยู่เหมือนกัน อ่าเกี่ยวกับการทำเรื่องนี้อยู่นะครับ นี่คือข้อมูลที่ ผมว่าไม่น่าจะ เอ้ยเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับ เอฟ ซี แฟนๆเฮา นะครับ ไปดันต่อสาวส่ำน้อยคอยฮักบ่ต้องเว้าถึงคุณภาพ นะครับ รู้กันอยู่แล้ว คับแก้วสำหรับศูนย์หนาตัวเป่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮาอีหลาน้อยนะครับ ไปดันไปอยู่กันนะครับ ที่แน่เอาหนึ่งมาแรกในหมวดทั่วไปนะครับ หมวดเพลงเดี๋ยวเฮาคอยไหลกันไป ไปคอมเมนต์นะครับ ไปแชร์หลายๆ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอ่าเดี๋ยวพบพ้อกันอีกในคลิปใหม่ นะครับผมมีหยังฝากหลายนะครับ บุญกฐินบ้านอีหลานะครับ ไปได้สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจมีกลุ่มแล้ว นะครับเนาะสามมือทักไปนะครับแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์อะซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ทักไปได้คือกัน นะครับ ไปดันกันพี่น้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทนด่วนเลย